วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายของพ่อสมานนะคะ พ่อสมานโค้งสุดท้าย
ลูกเขาคือบ่มานำพนักว่า
เอฟ ซีเพิ่นฝากค่ากับเขาวมาให้เพิ่นบ่ได้โชคดีนำพ่อสมานเด้อ
จ้า
ไกลเพิ่นก็ยินดีด้วย
ใช่ก็ยินดี
เพิ่นไปซื้อเลข เอ่อเจ็ดสองซื้อสองโตแล้วเพิ่นไปถือหกโต ไปถือรางวัลที่สี่
อืม
เพิ่นก็เลย เห็นพ่อสมานลงคลิปไปทั้งห้องทั้งไห้ เพิ่นก็เลยเห็นใจ เพิ่นก็เลยฝากมาให้ค่ากับข้าวห้าร้อยคุณเดิมวงยะลา ฝากมาให้พ่อสมานค่ากับข้าวห้าร้อยบาทนะคะ
อืม
ค่ายุคค่ายา
นกนั่นน่ะนกเนี่ยเขา
ค่ะ ถึงมือแล้วค่ะ นะคะ
สวยดีมันล่ะ ให้ที่
<laughs> อวยพรให้เพิ่นแน่
ให้ ให้ที่เรียกงวดสิมาเลย
ให้เพิ่นถือหกโตอีกคือเก่าเด้อ
ที่หกที่หกตัวคือเก่า
อืมวันที่หนึ่ง
สาธุ
แสดงว่าดวงเพิ่นดีเนาะเพิ่นซื้อเลขสองโตซื้อเกตสองไปถือหกโตแล้ววันที่สี่
โอ้ยดวงดีนี่แหละดวงดี เราบุญเพิ่นมากเลย
เพิ่นก็เลย
นี่แหละ
เพิ่นก็เลยอยากซอย
เป็นคนเพิ่น
ให้ที่หกตัวคือเก่า
ทั้งๆที่เพิ่นบ่ได้ถือน้ำพ่อสมานเด้
โอ
แม่น
แต่ถือน้ำคนอื่นถือน้ำเลขแม่
้
แม่น
แม่ท่องดีเกตสองสองเกต
ดวงเพิ่นดี
ไปถือเลขหกโต
นี่แหละบุญของเพิ่นเราสร้างบุญ
งวดนี้ฝันไปพ่อ
ฝันว่าพ่องูนะ
ฝันว่าพ่องูงูมาหยังงูมาใส
งูมาเหงาไหม
งูมาเหงาไหมงูตัวใหญ่บ่
งูอยู่ทง
งูอยู่ทง
ง่าย
พ่ออยู่ทงหน้านี่
ตัวใหญ่บ่งูน่ะ
ตัวใหญ่งูเห่าใหญ่หมดแล้ว
งูเห่าใหญ่ เคยฝันแบบนี้บ่
บ่เคยเจีย ห้างเจียฝันว่าหมาไล่กัด
ธรรมะไล่กัดนี่เป็นฝันที่ไม่ค่อยดี จะมีเคราะห์
แต่บ่บ่ค่อยฝันเห็นหรอก
แต่ว่าฝันเห็นงูเนี่ยเป็นฝันที่ดีจะมีโชคมีลาภ
แม่น
มีโชคตัวนี่อยู่ดีๆก็มีคนฝากเงินมาให้
จ้า
โชคคักบ่
สาธุยกไปเนี่ย
โชคจ้ะ
<laughs> หรือสิว่าบ่โชคหนูสิเอาคืน
<laughs> โชคจ้ะ
<laughs> หยอกเพิ่นเล่นเด้อพี่น้องอากาศร้อนร้อน
ไป ไปรับจ้าง
อาจจะบอกพี่น้องใช่
บ่ได้ว่าอะไร
แม่รับจ้างบ่ได้เพราะหาร้อยดอก
ผมจะเปิดพัดลมก็ว่าจะเข้ากล้องเนาะ
เอาผู้ใดสิจ้างเดี๋ยวนี้ขาห่างๆจังสิเอา
มีคนจ้างก็เจ้าไปบ่ได้ป่วย
บ่
ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ไปรับจ้างไสบ่ได้ดอก
ไปดีแล้วก็จมหมดเนี่ย
แต่กินข้าวกะ
แต่กิน
มันก็จม
ยา ได้บ่
อืม
ยากินติง
อืม ฝันเห็นงูตัวหนึ่งตีเป็นเลขตัวใดบัดนี้พ่องูเห่าใหญ่นี่อยู่เหงาไหมตีเป็นตัวใด
งูเห่าก็เพิ่งออก
พึ่งข้อออกเลยแมันบ่
พ่อ พ่อตัวนั้นมันเศร้าพ่อปีแบบง่ายผม
พ่อเคยฝันเห็นงูมันเป็นเลขหยัง
ปีแบบง่าย
ก็เป็น
โค้งสุดท้าย ฮะ
ศูนย์เป็นหนึ่งไปซั่นล่ะ
เอาตัว
คันหนูฝันเห็นงูหนูตีเป็นทางงูตัวใหญ่หนูตีเป็นได้สองประโยคคือเก้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
ตีไม่หนึ่งนี่ตี
แมนมันตัวเดียวไหม
หนึ่งตัวงูตัวหนึ่งเนาะงูตัวหนึ่ง
งูตัวเดียว
งูกับเจ็ดตัวใหญ่กับเก้า
คือว่าคนสอนมันขึ้นคนสาวคนร้ายมันเสียแปลกมันเสีย
อืมพึ่งข้อขึ้นเลย
พ่อเปย์ไงมันสอนมันขึ้น
อื มเก้าหนึ่งแล้วพึ่งข้อพึ่งขึ้นห้องใดคือเลขเก้าคัก
เออละ
แม่น
เก้าหนึ่งนะพ่อเนาะ เก้าหนึ่งหรือเจ็ดหนึ่ง หรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จะตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะพ่อสมานบ่ตีนะคะ
จ้าจ้าจ้า โอ้สาธุ
นนทิยาตีให้แม่แม่น้องระดาตีได้ตัวใด
โอ้ยแต่มันมัน ก็เป็นดวงดีค่ะไป
โอ้ยเจ็ดหนึ่งเท่าไหร่ละข่อย เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเท่านั้นแหละอืมงูใหญ่
งูใหญ่ งูใหญ่
บอกแม่แม่นี่จะแม่
เปิดพัดลมไปเลยมันร้อน
บอบอจ้ะเดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่มันอันเขาไปแน่ไหนไหมจ๊ะ
มันจะเขาพัดลม
เขากล่อง
ตีได้เก้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
จ้ะ
จะเปิดพัดลมได้ไหมเลย เขากล่อง
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตีได้หลายก็นี่คอมเมนต์เด้อพ่อสมานนอนเพิ่นว่าเพิ่นฝันหน่อยๆฝันเห็นงูใหญ่ตัวหนึ่งนะคะเพิ่นไปหน้านะคะความฝัน ตัวใหญ่ๆพึ่งข้อขึ้นเป็นงูเห่านะคะนนทิยาตีได้เก้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งหรือพ่อแม่พี่น้อง
เป็นของว่าดีเขาใจ เห็นผู้คนใจบุญกัน
เอฟ ซี ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์นะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อเพิ่นสิได้ฝากค่ากับเขาวมาให้อีก
โชคดีนำแน่
เรียกว่าเขาเพิ่นก็ฝากมาให้สามครั้งแล้ว
ให้โชค
ว่ามัน
ให้
ว่า
เสียเบาไป
ผู้มาโชคดีนำ
ไปอวยพรให้ตัว
ซื้อว่าเลขเขาสิว่าฝากมาให้ซุมื้อติ
ถือน้ำกัน
อย่าให้นะเจ๊
ถือน้ำแม่ที่ถือน้ำหลายๆน้ำกัน
ให้ถือนำกันหลายๆ
พอสมานได้พี่น้อง
อืมให้
เพิ่นจะเว้า
เอ้ยพอสมาน
โศก
น้อยๆเว้า
ฝันเห็นงู
ว่าเป็น
น้อยๆ
พี่น้อง
แม่แม่กับลูกหลาน
งูกับเจ็ด
คนเป็นผู้
งูตัวหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งด้วยพี่น้องเอ้ย
แนะนำมาให้ดีกระดอกเพิ่นเป็นคนบุญเด้อถามัน
อืม
บุญสิอุ้มสิหุ่มเพิ่นยัง
อืม
นั่งโดนบ่ได้จะปวดขา
บุญอุ้มบุญหุ่มเพิ่นว่ามื้อนี้วันที่สิบสี่อยู่
โอ้นั่งโดนบ่ได้ปวดขาบ่ค่ะ
มื้อดีตัวมื้อนี้เพิ่นว่า
ขากำลังไข้
มื้อนี้เป็นมื้อบุญกินบุญทานเพิ่น
อ๋อ
ว่า
มื้อวันที่สิบสี่
มีคนเอายามาให้กินลองมึง
อืม
ตั้งแต่จังหวะเห็นเมียไหม เจ้าอยู่สิเจ้าสิตายก็ตายไปให้ก็ตายสักวันเจ้าจะไปรับจ้างกันมารับจ้าง
อ๋อบางบางมื้อแม่ปล่อยเราไว้คนเดียวแม่ไปรับจ้าง
ถ้าเทียข่อย มันเป็นเมื่อไร หลานมาเอิ้นกันเพราะว่าสิแล้วตะเว้นก็เลยไปก็แล้วใส่บ่ายสอง
อ๋อไปไปรับจ้างยังค่ะ กู้มันบ่
กูมันแด
อ๋อ
ดแดดมัน
แม่นมื้อนั้นแดดมื้อพวกหนูมาบ่เห็น
แอลก็เพราะแอลบาดนี่
กู้มันวันที่วันละเท่าใด
แมนว่า
วัน
แป้งให้เศร้าซะ
จะสามร้อย
อืม
จ้าสาธุให้อยากสร้างได้ไปเป็นอยู่
บัด
<laughs>
ได้อย่าง แค่ว่าอย่างอย่างเป๊ะๆเลยจ้ะ
บัดนี้ลูกชายจังบ่เอาเขามากิน
คน
อันนี้
อืม
หน้าตาดีขาเสียขา
ก็มาอันอีนี่กับ เพิ่นจมเนาะ
ตั้งแต่ต้องงวดเพิ่นให้ตัวใดของพ่อเขาฝากมาให้พ่อ ต้องงวดเพิ่นให้เฮาตัวใด ที่เฮาลงนะ จำบ่ได้เนาะ
เออจำบ่ได้ตัวใดเนาะหนึ่งศูนย์บ่วะ
บ่อยู่ตัววัง
บ่มันมันมีหาสองกับอีหยังเนาะเพิ่น
บ่แม่น
หกสองสอง
ให้เฮา
ห้า
หก
เอ้ยหาสองกับหกสอง
ห้าสองกับหกสอง
ตั้งแต่ต้องงวดพ่อสมานให้หาสองกับหกสองหลังจากปล่อยไปแล้วฝันเห็นงูใหญ่ งูเห่าใหญ่
งูอะงูงูก็ถ้าบางคนก็ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะก็ตีเป็นเก้าเนาะ
แม่นมันมันตีได้สองประโยคคืออาจจะมีโชค
อืมแม่นแม่นเก้าเก้าหนึ่งเจ็ด
นั่น
หรือมันอาจจะให้ตีเป็นเลขนะ
หนึ่ง
มันสิเก่าคือเพิ่นว่าบ่
อืม
นะคะ อาจจะมีโชคก็โชคอยู่แล้วมื้อนี้มาหาร้อยนะ
เก่าหนึ่ง
เอฟซี
อืม
ฝากมาให้
จ้า
<laughs> สรุปนะคะเว้าบ่หลายดอกพี่น้องเพิ่นบ่เว้าแหม
ดี ดีก็ได้เห็นงานอยู่หรอก
อืม
ดีขึ้นบ่ออกกำลังกายทุกมื้อ
ดี
ออกเออดีขึ้นอยู่ลูกชายพายัง
บ่ เอฟซีฝากกำลังใจมาให้หายเร็วๆเด้อเพิ่นว่า
โอ้ยจะมา
ให้ย่างได้ไปเป็นไปรับจ้างได้คือเก่า
หายแล้ว
จะมาจะมาอยากเห็นแต่น้าเนาะ
เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศไทยล่ะ
จังหวะนี่จะไม่
ปล่อยคลิปลงไปแต่ละเที่ยงเขาเจ้าเบิ่งหกเจ็ดพันเป็นหมื่นพุ่นนะ
โอ้ตีอ้าวตีเขา
นะคะสรุปว่าโค้งสุดท้ายพ่อสมานฝันน้อยๆฝัน
จะแม่นเพิ่นเกิดมาเป็นคนที่บุญค่ะเนาะ
ฝันเห็นงูเห่าใหญ่นะคะนนทิยาตีเป็นเก้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งหรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะ ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อพ่อเพิ่นจะได้ฝากค่ากับข้าวมาให้
จ้าสาธุให้
โชค
โชค
อีก
ดี
ดีนำกันเบิดทุกคน
ให้ถือเลขนำกันหมดล่ะ
นะคะ
ให้ได้หลายๆมันถือกันได้มานั่นนำ
ให้เพิ่นซื้อเลขสองตัวให้เพิ่นถือหกตัวเนาะพ่อเนาะ
ให้ได้หลาย
กันนี่ล่ะ
นะคะแล้วแต่ดวงเอฟ
ๆให้ถือนำกัน
ซีเนาะค่ะเพิ่นซื้อสองตัวเพิ่นก็ถือหกตัวซื้อว่าดวงเพิ่นมี
ค่ะ ถือจ้องกันไปเพราะวันนี้ล่ะ
ถือนำกัน
อยากเห็นหน้าเพิ่นเนาะทุกคนทำบุญไหม
หลาย คนก็มีคนใจบุญทางสองเฮามีแต่คนใจบุญ
อืม ใจบุญใจท่านค่ะ ผลท่านเพิ่นก็เลยบ่แม่เนาะ
คนบ่รู้จักกันกับคนบ่บ่รู้จักกันบ่ได้เป็นลูกมันหลานก็ฝากมาให้เนาะ
บ่เป็นตาใดก็ได้เด้เพิ่นว่า แม่นแม่น
คนไทยอีหลี
มีแต่หน้าเลียดหลายก็ฆ่ากันตายหมดเลย
อืมว่าว่าติ
<laughs> บ่มีคนหนาเลือดดอกมีแต่คนใจบุญ
อืม
เออ
นะคะบ่รบกวนแล้วให้หายไวๆให้ย่างได้ไปรับจ้างได้คือเก่าเด้อค่ะพ่
ยังว่าย่างไว้เป็นแต่ขาทางเป็นกะ หม้องอื่นบ่เป็นหยังกิน
อย่างออกกำลังกายดูๆเดี๋ยวก็เซา
กินข้าวแซ่บ
มันคือเอาเงินให้เจ้าเขา
มื้อนี้ดีอยู่พี่น้อง
บ่ให้ติบ่เล่นบ่โศก
บ่บ่บ่เล่นบทโศก
อืม
ถือว่าวันนี้ดีไม่เล่นบทโศกนะคะ
เดี๋ยวน้องเมียอยู่นำ
นะคะให้เอฟ
อืม
ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อสมานเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ
เมียบ่อยู่จม หมาก็หาข้าวให้กินบ่เป็นเด้ก็นะแปลกเออข่อยว่าแม่เมียเจ้าอย่าจมให้ข่อยเด้อ
บ่เว้าน้ำโดนดอกเดี๋ยวเราสิเล่นบทโศกอีก